ผู้ชมครับจากโอม สมรัชนะนะครับ วันนี้ต้อนรับเพื่อนมาจากออสเตรเลียมาจากลอนดอนนะครับเพลงนี้ exclusive สำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่และก็แฟนคลับของโอมโดยเฉพาะ เพื่อนครับผมเพื่อนครับ เดี๋ยวโอมจะร้องเพลงนักร้องบ้านนอกนะครับ หลังจากที่สัญญาว่าจะร้องนานแล้วนะฮะตั้งแต่ตอนอยู่ต่างประเทศนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ intro เยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของพี่พึ่งเองนะครับ
ไหวไหว ไอ้ผมถ่ายให้อ่ะถ่ายไกลๆร้องสิ
อ๋อเป็นเป็นด้านนี้ครับ เมื่อสุริยนต์ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านนา เพื่อนมันว่าให้อาย ก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขารู้ มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด็ดไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยังสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี จะอยากจะจนถึงอดจนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟนเพลง และแล้วนักเขียนบ้านนอกคนนี้ก็จะกล่อมน้องพี่และแฟนเพลงเช่นกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกครั้ง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความสนุกสนานบันเทิงที่เราอยู่ด้วยกันมาด้วยนะครับ และขอบคุณพี่พึ่งเจ้าของบทเพลง origi เพลงนี้ด้วยใช่ไหมครับ เมื่อกี้เพื่อนหมีบอกว่าเพลงนี้ชอบมากเลยเราร้องให้
ชอบมากชอบจริงๆครับ
ผมก็ชอบเหมือนกันครับ แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนชอบเพลงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
Do you like this song Yes.
อันที่จริงแล้วความสุขมันก็เกิดขึ้นได้ทุกวินาทีที่เราอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรามีความสุขตลอดอยู่แล้วก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันดาให้ช้ำสวงไปเป็นนักเขียนให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี สุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี จะอยากจะทนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับขอบคุณทุกทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ พอแล้วครับขอบคุณตากล้องด้วยนะครับตากล้องน้องๆจาก meeting นะครับ
ขอบคุณครับ ผมมาแวบเที่ยวมาใหม่ครับ